เขมรส่งสัญญาณเดือดเตรียมบุกภูมะเขือ หลังทัพไทยพบเขมรได้ส่งกำลังทหารนับหมื่น วางกำลังใต้ตีนภูมะเขือ ปราสาทตาควายและปราสาทคณา แถมส่งรถถัง 10 คัน ทางทิศตะวันตกภูมะเขือ และมีการวางทุ่นบึ้มรอบพื้นที่ไว้แล้ว โดยเราก็มารายงานอัปเดตกันด่วนๆเลยนะครับ ต่อกับสถานการณ์ชายแดนไทยเขมร ที่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขมรได้เตรียมพร้อมกำลังขั้นสุดไว้เรียบร้อยแล้ว และมาเยอะกว่าที่คาดการไว้มากจริงๆ เพราะล่าสุดเลยนะครับได้มีการเปิดเผยจากเพจดังไทยอาร์มี่ว่า ระบุว่าจะเอาไงต่อดีครับฝั่งเรา ล่าสุดวันนี้ทหารกัมพูชาขึ้นมาพิชิตใกล้ภูมะเขือ หวังจะเอาภูมะเขือคืนกว่า 2,000 นาย ปราสาทตะควายกว่า 5,000 นาย ปราสาทคณากว่า 5,000 นาย เต็มพื้นที่หมดแล้ว และขณะเดียวกันนะครับก็มีคลิปจากเพจ Army Military Force ได้โพสต์ในวันนี้เช่นกันว่าชาวเน็ตเขมรแชร์คลิประบุ กองทัพขน BHQ ไปยังแนวหน้า และต่อมาก็ได้มีคลิปทหารเขมรบอกพร้อมเจอเสียมแล้ว วันนี้พวกกูพร้อมมาก อย่างไรก็ตามนะครับต่อกับสถานการณ์ดังกล่าว ก็ได้ทำให้มาล่าสุดทางด้านทัพบกได้ออกมาชี้แจงทันที ต่อกับโซเชียลตีข่าวว่าทหารเขมรได้ระบมกำลังกว่า 2,000 นาย หวังยึดคืนภูมะเขือ ปราสาทตะควายคณารวม 10,000 นาย ว่าข้อมูลมีการคาดเคลื่อน เพราะในตอนนี้ด้านกองทัพภาคที่ 2 ได้อัปเดต 4 พื้นที่เสี่ยง หลังความทหารเขมรยังคงตรึงกำลัง วางทุ่นบึ้มรอบพื้นที่ ใช้ปราสาทตะควายเป็นบังเกอร์ สร้างกระเช้าขึ้นเนิน 350 และด้านทิศตะวันตกภูมะเขือก็มีรถถัง 10 คัน ส่วนช่องอานม้าเนิน 66 เด็ดก็ถูกยึด ช่องบกมีกำลังเขมรไว้อยู่ 800 นาย โดยล่าสุดนะครับ วันนี้ที่ 22 พฤศจิกายน 68 ด้านพลเอกฤทธชา สุขสุวานนท์ รองโฆษกทัพบกได้ชี้แจง จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียระบุว่าจะเอาไงต่อดีครับ ฝั่งเราล่าสุดวันนี้ทหารกัมพูชาขึ้นมาพิชิตใกล้ภูมะเขือหวังจะเอาภูมะเขือคืนกว่า 2,000 นาย ปราสาทตะควายกว่า 3,000 นาย ปราสาทคณากว่า 5,000 นายเต็มพื้นที่หมดแล้วนั้น โดยล่าสุดจากการตรวจสอบ เพจที่เผยแพร่ข้อมูลได้นำข้อมูลคาดเคลื่อนมาเปิดเผยทำให้ล่าสุดกองทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขจริง พร้อมการเคลื่อนไหวของกองทัพเขมรจริง ที่เรียกได้ว่ามาเยอะกว่าที่คาดการไว้มาก โดยได้ระบุว่าจากภาพตรวจสอบในพื้นที่ได้ข้อสรุปดังนี้ พื้นที่ปราสาทตะควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ทหารกัมพูชาใช้โบราณสถานเป็นบังเกอร์พร้อมสร้างกระเช้าขึ้นเนิน 350 จริง ส่วนการเพิ่มเติมกำลังในห้วง 15-16 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา เป็นกำลังในสังกัดทหารประจำรัตนคีรีพท1ประมาณ 150 นาย ทหารประจำกำปงธมประมาณ 90 นาย และทหารประจำจังหวัดกองพันทหารช่างภูมิภาคทหารพันชพท1ประมาณ 15 นาย รวม 255 นาย พื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษยืนยันว่ายังคงมีรถถังทิศตะวันตกภูมะเขือ 10 คัน มีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่จริง พื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีทหารกัมพูชายึดเนิน 667 จริง มีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่จริง พื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีมีทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ประมาณ 800 นายและอยู่บริเวณเนิน 745 ประมาณ 50-60 นายนั่นเองครับ
อย่างไรก็ตามนะครับในเช้านี้เองเขมรก็ได้มีการเข้ามาป่วนทหารไทยอีกแล้ว หลังเพจดังโพสต์คลิปเดือด ระบุเหตุการณ์ว่า ทหารไทยกัมพูชาปะทะคารนหลังพบท่อการลักน้ำพาดข้ามแดน รอหน่วยเหนือสองฝ่ายเคลียร์ปมเขตพื้นที่ ทางกัมพูชาชุดหนึ่งได้ออกลาดตระเวนเลยเขตแดนที่กำหนดไว้ และมาพบทหารไทยที่เข้ามาสกัดไว้ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันเล็กน้อย ทหารกัมพูชาชี้แจงว่า ตามมาดูว่าใครมาตัดท่อน้ำที่ตอบเป็นการลักน้ำจากอ่างเก็บน้ำ ด้านทหารไทยตอบว่าอ่างเก็บน้ำอยู่ฝั่งไทยท่อที่มาต่อใช้การลักน้ำก็พาดเข้ามาในเขตไทย แบบนี้เขาขายลักลอบใช้น้ำของไทย ทหารกัมพูชาจึงแย้งว่าถ้าเป็นเขตไทยจริงทำไมเมื่อก่อนเราถึงเข้ามาต่อได้ตลอด ทหารไทยจึงบอกว่าที่ผ่านมาเป็นการบุกรุกเขตแดนและตอนนี้ขอให้ถอยลงไปก่อนตามแนวเขตจริง ส่วนเรื่องข้อน้ำทหารไทยระบุว่าให้ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้หารือร่วมกัน หากตกลงกันได้ก็สามารถอนุญาตให้มาต่อใหม่อย่างถูกต้องได้ ทหารกัมพูชาบอกว่าผู้บังคับบัญชาของเราไม่เคยสั่งให้ตัดท่อทิ้งนะ ทหารไทยจึงตอบว่าไม่ว่าเจ้านายคุณจะสั่งอย่างไรแต่อ่างเก็บน้ำอยู่ในฝั่งไทยขอให้ถอยไปตามแนวเขตก่อน
ตึกจะได้บางตรงนู้น
ไม่ก็คือ อยากให้ถอยกลับไปตรงเดิมก่อนอย่าเพิ่งออกมา
อ้อย มันอ้อยนูเตรอ้อยตูโนบัดเดล
มันได้เนื้อไหน
ได้บางนูពីមុន
อ๋อ
ពីមុនយើងធ្លាប់នៅដេកកន្លែងយាមទឹកហ្នឹងអានេះយើងដេកយាមតាមបេកចោលកាប់ទុយោ
เพราะว่า
គេ
យើងនិយាយឃើញ
គេលួចគេលួច
កុំឲ្យគេលួច
លួចអុយ
លួចទុយោ
ខ្ញុំ
លួចកាប់ទុយោទឹក
សិន
ឲ្យជួបមេសិន
อ๋อកាត់ឈើ
កាប់ទុយោ
ตะโย
ទុយោទឹកនេះណា
គេកាប់ខ្ទេចអស់ហើយ
ว่า
อารากาบ
ว่า
เขาว่ามีคนมาตัดน้ำ คันมาดมันเคยโมแค่ไหนเต มันเคยโมกัดตึกแค่ไหนเต
เรื่องนั้นค่อยไปคุยกันข้างบน ให้เจ้านายเขาคุยกัน แต่เรื่องนี้เรื่องออกมานี่มีการเอาเนี่ยมาใช้
ប្រើរហូត
ណា
លួចកាប់របស់ខ្ញុំអស់លីង
อ๋อ
อ๋อก็พื้นตัดท่อมันท่อตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยไง
อันนี้เกิดเขตคันไทย
អត់មានកន្លែងទឹកខ្ញុំធ្លាប់ប្រើទៅណាខ្ញុំប្រើទៅហ្នឹង
ตีเบอร์บองอันนี้โอ้ยมีตึกใหญ่เนี่ยสั้น
បាទ
អើយมีใครเลยใหญ่เนี่ยเบอร์เปรตึกในบ้านมัดโอ้ยเปรแต่นี่มีโมปรามัดมันโอ้ยเปรตอน
មេ មិនឲ្យ ប្រើមេខ្ញុំឲ្យប្រើ
ទេ
យើងនិយាយឲ្យអស់
មីខាងបងឲ្យប្រើ មីម៉ាត់ឲ្យប្រើ
អត់ឲ្យប្រើ ព្រោះកន្លងមក
ស្នេះបងក៏
ខ្ញុំប្រើទឹកនេះ ដឹងអស់លោកនៅណា ខ្ញុំប្រើពីបីជំនាន់
ว่า
តាំង
ว่า
ពីព្រះភង ព្រះយុទ្ធ ព្រះតែមចៃ គេប្រើឆ្អែត មិនអីផងហ្នឹង
តែស្នេះគេមិនអោយមកហើយ គេឲ្យទូឌូខេដេលនោះខេនោះបានអោយមកខេនេះ
បើចុះអស់លោកធ្វើហ្នឹង ខ្ញុំដែរទៅខាងខ្ញុំដែរទៅឃាត់ដែរ
ដើមបាន មិនបាន មិនបាន
เอาแปลก่อน
ไอ้
เพราะว่า
ឥឡូវចាំមើលខ្ញុំទេជួបមេខ្ញុំសិន ដូចគ្នាទេ
បងទៅយាយនឹងមីបងសិន អុយមីទាំងពីរហ្វាយ និយាយគ្នាថាទឹកត្រេះមិនប្រើមិនបាន អុយមីទៅយាយនេះសិន
ខ្ញុំធ្លាប់ប្រើមិន គឺខ្ញុំប្រើអញ្ចឹង អានេះខ្ញុំនិយាយអស់ទៅ
បាទ
ចាំមើលឲ្យគេជួបសិន
នេះ នេះម៉ានងយាយនេះ ដេចបងចូលមកខេនេះ ឲ្យបងទៅវិញ
អីនោះ ត្រឹមនោះទៅវិញ
ទេ អានេះវាកើតខៃថៃ
អត់មានទេ រឿងទឹកដីទុកឲ្យថ្នាក់លើដោះស្រាយ យើងនេះយើងសាមគ្គីគ្នា ស្រឡាញ់គ្នា
ឲ្យមីគី
ម៉ឺនកាន់ម៉ឺនដើម
តាមត្រេម៉ាត់សុំឲ្យបងចេញទូសិន
มันว่าไง
យើងនៅមុខយើងស្រឡាញ់គ្នា សាមគ្គីគ្នាបានច្រើន
เดี๋ยวแปลกูก่อน มันว่าไง
เพราะว่านี่ไอ้ทางเส้นพวกเนี้ยมันแต่ก่อนก็ยังใช้ได้ แต่ทำไมมันตอนนี้มันใช้ไม่ได้
ก็มันเป็นการรุกล้ำไง
យើងនេះយើងអត់
เป็นการสร้าง
ដីរឿងអីណា
สร้างขึ้นมา
គេមកហើយ ណាណាគេ ពួកឯងគិតមើលទៅ គឺកូនអេ សូមគោរពលោក
បាទ គោរពជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូន មកឥឡូវ
ត្រៀមរួចបងប្អូន
100
ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ดราม่า